สาธุครับทุกท่านครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุทุกท่านนะครับสาธุครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับผม อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโอมสีคเนสายะนมหาโอมสีคเนสายะนมหา โอมสีคเนสายะนมหา พุทธบูชาจาริยังธรรมบูชาจาริยังสังฆบูชาจาริยังพรหมเทวาบิดามารดาครูบาอาจารย์ขมามิหัง โอมมณีปัดเมหุงหลิโอมพยาพิเภกเทวานังอิสวาสุนมามิหังพมจิตตังปิยมะมะนชาลิตินะมะอะอุเบกะมะโอสาเสโท เทวินโททิพจักขุงวิโสทยิสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาปาโมอิทธิฤทธิพุทธานิมิตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิดพุทธังเมฆานิมิตังมะอาอุธัมมังเมฆานิมิตังอุอามาสังฆังเมฆานิมิตังอามุอุ พุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกสิทธิกัมมังสิทธิกิจจังสิทธิลาภังพระวันตุเมพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิโทวิโสทยิ ธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิโทวิโสทยิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิโทวิโสทยิพุทธังมานิมิตังธัมมังมานิมิตังสังฆังมานิมิตัง อะไรที่ปิดบังอยู่อะไรที่ไม่รู้ได้รู้แจ้งกระจ่างด้วยเถิดท่านนั้นใดล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวร ได้โปรดให้พระยาข้าพเจ้าด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุทธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิ สัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ อิมังสัจจาวนังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ผ่านมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ขัดขวางข้าพเจ้าทุกอย่างในว่าจะเป็นทางด้านการงานสุขภาพ ได้โปรดมารับส่วนบุญส่วนกุศลในการสวดภาวนาเจริญพรในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลปันตาปัจเจกานันเตยังพลังอหันตานันเตชนะลักขังพันธมิสัพพโส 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 พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิสาธุสาธุสาธุ สาธุทุกท่านนะครับสาธุครับวันนี้มีใครนะครับสาธุนะครับผม สาธุสาธุนะครับ สาธุทุกท่านนะสาธุคุณปิ่นครับ สาธุครับสาธุคุณบุญส่งชนะสิงห์ครับสาธุครับสาธุฮะวันนี้ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะครับผม นะครับวันนี้ได้เห็นนะฮะ จะขอนะครับ อ่าจุดธูปนะครับในครั้งที่แล้วนะฮะพ่อแก่ไม่ให้ครั้งนี้คิดว่าพ่อแก่น่าจะให้นะครับสาธุคุณประนอมปัญญานะครับ สาธุคุณพร พิสิทธิ์นะครับผม สุวรรณศรีครับสาธุครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สาธุคุณ เอฟ ซี นุ้ยซ่านะครับสาธุคุณมิลล่าแฟมิลี่นะครับผมสาธุครับ อ่า เราจะสวดพระคาถาเงินล้านพร้อมๆกันด้วยนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหวติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหมสัพพติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ รวยรวยขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเงินทองร่ำรวยร่ำรวยนะครับ โอเค ครับผม และสวดพระคาถานะครับของพระอาจารย์สุริยันนะครับผม พระคาถาเศรษฐีนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมัง นะชาลิติ มหาเศรษฐีปิโยปิยังมามานะมั่งนะมีนะเศรษฐีนะเงินไหลนองนะทองไหลมานะชาลิตินะมามิมามหาเศรษฐี ณชาลิติปิโยปิยังมหาเศรษฐีปิโยปิยังมามาสาธุสาธุสาธุครับณมั่งณมีณเศรษฐีณเงินไหลนองณทองไหลมาณชาลิติณมามีมามหาเศรษฐีปิโยปิยังมามาสาธุสาธุสาธุ สาธุคุณอ้อครับสาธุคุณหมาน้อยจอมป่วนสาธุคุณทิพากรนะครับผมสาธุคุณอุทัยนะครับสาธุนะครับ ขอทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับผมได้เลขสมใจนะครับโอเคสาธุสาธุทุกท่านนะครับผม นะฮะ ครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับโอเค ขออนุญาตนะฮะนั่งสมาธินิดนึงนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมาเทวาสพเพยขาปเรติ พรหมาจมาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภวติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสวะโหม สัพติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือเรือ สาธุสาธุสาธุ รวยรวย สาธุ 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 <coughs> เงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม นะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และนี่นะครับผมก็ส่งต่อนะครับ นี่คือองค์พ่อแก่นะครับผม องค์พ่อแก่นะฮะ องค์พ่อแก่สลักโชคนะครับ องค์นี้นะฮะ ครับผม ยินดีส่งให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผมมาที่ ไลน์ แอสไซน์ ยังไงแล้วสาธุสาธุนะครับผม สาธุทุกท่านครับผม สวัสดีครับ